นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวาพุทธคุณกถา อาทิกัง อนุตตรังปุญญอนุตตระ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติติณบัดนี้ จะได้แสดงพระธรรมเทศนาในวันพระแรม15ค่ำเดือน10ปีกุล พุทธศักราช 2562 เดือนกันยายนตรงกับวันเสาร์ที่ 28 กันยายนดังนี้เราท่านทั้งหลายได้ประกอบปุพพภาคกิจอันเป็นเบื้องต้น ได้แก่การสักการะบูชาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เสาะหาบายสีจุนจันทร์ของหอมดอกไม้มาลัยอันเป็นเครื่องสักการะบูชาอย่างยิ่งในพระพุทธศาสนาแล้วจากนั้นจึงได้ลำดับแห่งการถือการปฏิบัติบูชาโดยลำดับขึ้นไปก็โดยว่าในพรรษานี้ตั้งใจได้แสดงพระพุทธคุณกถาคือคาถาที่ว่าด้วยคุณของพระพุทธเจ้าว่ามาโดยลำดับโดยลำดับแล้ววันพระที่แล้วกล่าวถึงบทอนุตตรัง เป็นบทที่กล่าวถึงความประเสริฐเลิศแล้วของพระผู้มีพระภาคเจ้าดังนั้นในวันพระนี้จะได้ยกขึ้นมากล่าวถึงการที่เราท่านทั้งหลายปุริสธรรมสารถิเป็นผู้ยอมรับการทรมานจากพระผู้มีพระภาคเจ้าเพราะบุคคลผู้ทรมานคือรักษาได้ดีแล้วอันได้แก่พระผู้มีพระภาคเจ้าคือพระพุทธเจ้ารักษาเพราะเราท่านทั้งหลายอ้าวพระพุทธองค์ไม่อยู่แล้วพระพุทธองค์รักษาเราอย่างไรเล่า พระพุทธองค์รักษาพวกเราด้วยนาศีลสมาธิและปัญญาดังวันนี้เราก็ยอมรับการทรมานจากพระผู้มีพระภาคเจ้าปุริสธรรมสารถินายสารถีประหนึ่งดังผู้ฝึกช้างฝึกม้าฝึกโคกระบือทั้งหลายหรือฝึกสัตว์เหล่าอื่นให้เชื่องอยู่ในอำนาจหน้าที่ของผู้ฝึกดังนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าก็เช่นกันพระองค์ฝึกเราท่านทั้งหลายให้เราอยู่ในอำนาจแห่งเราเองให้เราอยู่ในการบังคับบัญชารักษาคุ้มครองด้วยตัวของเราเองไม่ใช่ว่าพระพุทธเจ้าจะมาข่มขู่นาข่มเหงรังแกเราอย่างนั้นอย่างนี้ก็หาไม่ พระองค์วางหลักของศีลสมาธิปัญญาไว้ท่านทั้งหลายก็มาทรมานตนทรมานอย่างหยาบคือทรมานกายเอาเถอะถ้าอยู่บ้านเราแล้วป่านนี้นาได้กินอย่างอิ่มหนำสำราญกันแล้วนาได้ดื่มน้ำจิ้มฟันสบายใจเฉิบแล้วแต่นี้ยังไม่ได้กินนั่นเราก็รับการฝึกหัดทรมานจากพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วดังนี้ผู้สมาทานศีลอุโบสถก็บริโภคได้แค่ตะวันเที่ยงตรงศีรษะมาเช้าเท่านั้นไปบ่ายไปแล้วก็ได้แต่น้ำเปล่าปานะเท่านั้นเอง นี่ก็คือรับการทรมานเราสมาทานอุโบสถแล้วจะนอนในที่นิ่มสะดวกสบายก็ไม่เอานอนในที่หยาบกระด้างหน่อยนี่คือการทรมานตนเองนะเราเคยพูดจาสะดวกปากว่าสะดวกคำอย่างนั้นอย่างนี้มาวันนี้ก็อด นาเหนียมเคียมใจของตนอยู่พูดน้อยลงสำรวมมากขึ้นนี่คือการรับการทรมานสารถิสารถิปุริสธรรมสารถิบุคคลผู้ยอมรับ การทรมานจากพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นย่อมถึงคุณของพระองค์โดยแท้เพราะคุณลักษณะของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ใช่ว่าบุคคลหนึ่งหนึ่งจะเดินดุ่มแล้วนะหยิบจับคว้าเอาคุณของพระพุทธเจ้ามาเป็นสมบัติของตนเหมือนเราจับจ่ายในตลาดก็หาไม่เป็นเช่นนั้นแต่บุคคลต้องทรมานตนให้ลำบากตรากตรำเสียก่อนจึงจะได้รับผลขึ้นมาดังพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเราท่านทั้งหลายดังองค์หลวงปู่มั่นปริทัตโตองค์หลวงปู่จามหาปุญโญตายสลบผ่านตายมาแล้วเหลือเป็นเดนตายมาแล้วตั้ง2 ครั้ง3 ครั้ง จึงได้รับผลนั้นท่านได้รับการทรมานอย่างหนักหน่วงท่านจึงได้ถึงคุณอันเลิศสุดในพระพุทธศาสนาได้แก่ความบรรลุผลเป็นอรหัตตผลอรหัตตมรรคเป็นพระอรหันตเจ้าขึ้นมาชั้นพวกเราทรมานตนแต่เบื้องต้นก็ยังได้รับความผาสุกพรมเย็นเป็นที่ชุ่มชูใจของตนอยู่ในเบื้องต้นเท่านี้ เราทรมานตนในวันพระก็โอ้จิตใจชุ่มฉ่ำน่าเป็นสุขเหลือเกินสบายเหลือเกินอิสระและปลอดโปร่งเหลือเกินดังนี้เป็นต้นนั้นฉะนั้นการที่ได้รับการฝึกหัดฝึกฝนท่านจึงได้กล่าวรวบเป็นบททั้งสองบทนั้นว่า อนุตตรังปุริสธรรมสารถิบุคคลผู้ยอมรับการฝึกหัดฝึกฝนทรมานจากพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วย่อมเข้าถึงความเป็นอนุตตระคือบริสุทธิ์โดยสุดส่วนเลิศอย่างยิ่งกายก็เป็นของเลิศวาจาก็เป็นของประเสริฐใจก็เป็นของสูงส่งเพราะตนของตนยอมรับแม้แต่วัตถุเข้าของเครื่องทายธรรมเข้าของเครื่องทานของเราท่านทั้งหลายเกิดฝักใฝ่ยินดีพอใจเสาะหา ในสิ่งที่ตนได้บริโภคอุปโภคแล้วก็ยิ่งกว่าที่ตนนาบริโภคกลืนกินโดยซ้ำไปเพราะยอมรับว่า พระพุทธองค์ได้บอกไว้ว่าการทำบุญให้ทานยิ่งกว่าที่ตนบริโภคอุปโภคแล้วอย่างนั้นอานิสงส์จึงมากมีเราก็ฝักใฝ่ต้องการปรารถนาในผลนั้นนั่นก็ให้ทานยิ่งกว่าตัวใช้ให้ทานยิ่งกว่าตัวกินให้ทานยิ่งกว่าตัวมีอยู่อย่างนี้อันนี้คือยอมรับนับถือการฝึกหัดฝึกฝนจากพระบรมศาสดาดังนี้แม้หมู่พระภิกษุสงฆ์ก็ตั้งใจในการอดตาหลับขับตานอนคนที่ไม่ฝักใฝ่ไม่ตั้งใจก็แสดงว่าไม่เดินตามแบบอย่างของพระผู้มีพระภาคเจ้าเอาเถอะพระพุทธเจ้าเมื่อคราวเป็นพระมหาบุรุษเราทรมานตนยิ่งกว่าเราหนักหนา6 พรรษา และกรรมลำบากจนตัวผอมรูปหน้าท้องกระทบกระดูกซี่โครงสันหลังนาลูบไปตามเนื้อตามตัวขนดุดร่วงพร้อมผอมผอมอย่างยิ่งทุกทุกทุกทรมานอย่างยิ่งจนถึงที่สุดได้รางวัลอันแรกเปลี่ยนคือความเป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าดังนี้ บุคคลผู้ตามใจกิเลสราคะโทสะโมหะไม่ยอมฝืนตนต่ออำนาจแห่งสิ่งชั่วตัณหากิเลสทั้งหลายแล้วบุคคลนั้นจะไม่เข้าถึงคุณงามความดีแต่ใดๆไม่เป็นแต่ผู้เริงเล่นตามกิเลสขยเยิมของกิเลสทั้งหลายขยเยิมของชั่วทั้งหลายอย่างนั้นอย่างนี้ดังนี้แล้วแลเราท่านจงได้ตั้งจิตของตนขบคิดตรึกตรองในพระคุณของพระพุทธเจ้าว่าปุริสธรรมสารถิ พระพุทธเจ้าเป็นผู้ฝึกบุรุษทั้งหลายได้นาสี่คู่แปดจำพวกอันใดแก่พระอรหันตมรรคอรหันตผลเป็นที่สุดพระโสดาปัตติมรรคพระโสดาปัตติผลเป็นเบื้องต้นแต่อาทิกัลยาณังเราท่านทุกคนเดินตามแบบของพระองค์จึงงามด้วยกันทุกท่านทุกคนดังนี้จึงเหมาะจึงควรแท้ในการฝึกหัดฝึกฝนอดทนทรมานคุ้มครองรักษาปกป้องในตนของตนอย่างนี้นี่แหละคือคุณของพระพุทธเจ้าประการหนึ่งที่ยกขึ้นมากล่าวให้เราท่านทั้งหลายได้สดับตรับฟังเพื่อเสริมสติปัญญาโดยย่นย่อพอสมควรแก่การทำความเข้าใจว่า พระพุทธเจ้าเป็นผู้ทรมานสัตว์โลกเอาแสดงว่าขาดพระกรุณาไปดังนั้นสิไม่ใช่เป็นพระกรุณาอันบริสุทธิ์และบริบูรณ์อย่างยิ่งก็โดยว่าเราท่านทั้งหลายเป็นผู้ดิบดื้อ เป็นผู้ดื้อหยาบทั้งหลายจึงจำเป็นจะต้องให้ ได้ข้อปฏิบัติอันมาทรมานตนของตนอย่างนี้เราเคยบริโภคขบฉันตามสบายใจกับวันพระก็เอาสายหน่อยนึงสายหน่อยนึงอาหารมันก็มีรสดีไม่ใช่หรืออย่างนี้เป็นต้นนี้ให้เราคิดถึงว่าเราเป็นผู้ยื่นมือทั้งสองข้างรับปฏิบัติมาจาก องค์สมเด็จพระภควันแล้วจงได้ยินดีพอใจรักษาทรมานคุ้มครองฟื้นใจในทางสิ่งชั่วกิเลสอาสวะทั้งหลายจึงจะได้เป็นผู้ถือคุณแห่งพระพุทธเจ้าเอาไว้ในตนของตนโดยลำดับคือมีน้ำใจไมตรีมีน้ำอดและน้ำทนมีน้ำธรรมะให้เกิดให้มีเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงชุ่มชูจิตของตนโดยลำดับโดยลำดับไปการแสดงพระธรรมเทศนาอาทิกังพุทธคุณกถาว่าด้วยอนุตตรปุริสธรรมสารถิดังนี้ ขอเราท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ ตั้งใจฝึกหัดฝึกฝนทรมานตนของตนให้ถึงคุณอันสมบูรณ์บริบูรณ์โดยลำดับไปนั่นเถิดเอวังก็มีด้วยปาการาชานีอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกบลวัฏโกวนวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาอายุวัฏกาธนวัฏกาสิริวัฏกายสวัฏกาบลวัฏกาวนวัฏกาสุขวัฏกาโหตุสัพพทาอายุวันโนสุขังพลัง